สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bell Ksr นะครับตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดู เขาเรียกว่ารถ เก่าแล้วกันนะผมอายุน่าจะมีร่วมๆ20 ปีแล้วนะผมแต่ว่าทำใหม่ทั้งคันเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของกันนะครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับทีคิวครับ
ครับคิวเมื่อกี้ขับ
ขับ ดีมร้อยครับ
ดีมร้อยก็ที่พี่บอกไปว่าเมื่อกี้ว่าเป็นรถเกือบ
ครับ เกือบเก็บเกือบหมดเลยทุกชิ้น
ทุกชิ้นเลยทำใหม่
ครับ
อายุรถนี้เท่าคิวยังหรือว่ามากกว่าแล้ว
มากกว่าแล้ว
มากกว่าแล้ว
ผมเพิ่ง21เลย
เพิ่ง21 โอ้แล้วรถกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ รถปู
รถโอ้รถปูเลยเหรอ <laughs> น่าจะ20กว่านะเอาให้ดูสภาพก่อน
ครับ ใช่
เนี่ยแต่ว่า ถ้าดูภายนอกคือ ไม่เยอะ
เดิมๆ
เดิมๆ
ครับใส่จกมีจกตะกร้าเรียบร้อย
แต่ มีแฝงเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> แฝง เอาโอเคครับเอาคิวเดี๋ยวรถทำอะไรบ้างเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยเอาเป็นผมถามชุดสีก่อนเลยแล้วกัน
ครับ
ซื้อไม่น่าจะใช่ของเดิมแน่เพราะสียังสดมาก
ใช่ ครับเพิ่งเก็บใหม่หมด
ครับทำยังไงครับ
เบิกใหม่
เบิกใหม่ครับ
ราคาประมาณ200 บาท
นี่เบิกเป็นชิ้นหรือว่าเบิกทั้งคันครับ
เบิกเป็นทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยครับ
ครับ คือว่า
ทั้งคัน
บังลมนี่ข้างประมาณไม่แน่ใจเหมือนกันเบิก
ครับ
ใหม่หมด
ครับ
บางคนหน้า
บางคนหน้าก็คือง่ายๆว่าคือเบิกใหม่ทั้งคัน
บางคนหลัง ใช่ทั้งคัน
คร่าวๆประมาณทั้งคันเท่าไหร่ได้ครับเอาเฉพาะชิ้นแดง
ชิ้นแดงประมาณ มีประมาณ2,000 2,500มี
2,500นะ
ครับ
ก็คือทั้งคันเลย
ทั้งคัน
นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วพวกไฟเลี้ยวอะไรเนี่ยครับ
ไฟเลี้ยวนี่
นี่เบิกใหม่ไหม
เบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่หมดเลยเนาะ
คู่ประมาณข้างหนึ่ง120 120
120อุ้ยนี่ยังหาได้เนาะ
หาได้
โอ้รถมันนานนานมากเลยนะครับไอไฟหน้าด้วยเนาะ
หาได้ครับ ครับไฟหน้าตาเพชร
ไฟหน้าด้วย ตาเพชร
ครับ
เป็นของติดรถมันไหมครับหรือว่าเป็นของแต่งเลยไงของแต่งมาเนาะ
เป็นของแต่งไม่เป็นของแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ของแต่รุ่นไม่เหมือนกัน โอเคนะผมก็ชุดบนประมาณนี้นี่ลืมสังเกตก่อนเพราะว่า
ปั๊
ไอเนี้ยมันเป็น
มบริษัท ใช่เป็นดิส
ดัมมา
ครับเป็นดัมมาแต่เป็นดิส
เป็นดัมมาแล้วมาแปลงดิสครับเป็นปั๊ม110เนาะเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ 110 เท ตัวนี้ซื้อมา680 บาท
680 บาทแท้แน่นอน
ครับ
นะปั๊มบนแล้วก็มาเจาะกรอบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นะโอเคแล้วพวกนี้ครับคิวพวกเนี้ย
ครับ
พวกประกับอะไรเนี่ย
กับเอ็กที 200
ครับ
แล้วก็
200 บอกแฮน
บอกแอน 130 บาท
130 บาทครับอันนี้ผมถามนะอันนี้สวิตช์อะไรครับตัวนี้
ปิดไฟหน้าครับ
อ๋อเป็นไฟหน้าเนาะอ๋อ
ครับออฟลัน
อันนี้ก็คือแฮนด์มันจะออกมาข้างนอกเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือเก็บ น็อต
เก็บน็อต
เป็นน็อตของนักคมเนาะ
ของน็อตของอาคมครับทั้งคัน
นะครับผมประมาณนี้แล้วพวกชิ้นดำอะไรนี้ได้ทำอะไรใหม่ไหมครับหรือว่า
ชิ้นดำเบิกอันนี้เบิกของแท้
เบิกของแท้ครับ
ประมาณ250 บาท
250แล้วก็ไม้นี่คือยังเป็นไม้เดิม
ไม่เดิมตั้งแต่รุ่นนู้นเลยเปลี่ยนแต่หน้าปัดอย่างเดียว
รุ่นแรกเลย หน้าปั่นอย่างเดียว
ครับ
นะครับ120เนาะ
ครับ
น่าจะไม่พอเนาะ
ไม่พอไม่พอ
โอเคเอาคิวครับเดี๋ยวผมพาผมมาดูด้านล่างหน่อยด้านล่างทำอะไรบ้างครับเอาว่ามาเลยครับ ครับมาไล่มาเลย
ล้อเป็นบอนไซนะครับ
ครับบันไซครับ
บอนไซแล้วก็
สี
ออกโชกกึ่ง
ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมถามล้อบันไซก่อนคิว
125 500ตอนนั้นซื้อนานแล้ว 500
500 ก็ของอะไรพวกนี้ก็คือซื้อในเมือง
ร้านครับในเมืองตามท้องตลาดได้เลยใช่ครับ
หาได้ เนาะครับผมครับผมต่อไปเลยครับ
เออปอกโชก
กระบอก ครับผม
กลึง125
กระบอกโช้คของ125 เอามาแปลงใส่ใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ ครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
แล้วก็ ปอกโชกนี้ประมาณ400 400ได้
เฉพาะกระบอกครับใช่ไหมทำกระบอกโอเค
กระบอก ประมาณ400จำไม่ได้นานแล้ว
ครับต่อไปเลยครับ
ครับ แล้วก็ปั๊มเวฟ110ฐานทั่วไปประมาณ 300
ครับ 300ก็คือเขาจะมิลลิ่งแบบนี้มาเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ครับขาก็เป็นขามีเนียมอีก
ขามิเนียม
ครับผม
ครับ
ชุดนี้อีกเท่าไหร่ได้ครับขาตัวเนี้ยประมาณเท่าไหร่นะ
ขานี้
ประมาณ
208หรือ308จำไม่ได้แล้วนานแล้วครับ
มันน่าจะประมาณนั้นเป็นขามีเนียม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เก็บน็อตเนาะ
ใช่เก็บรถนะผม
นะครับผมแล้วก็สายเบรก
ใส่เบรก งานทั่วไป
งานทั่วไปนะครับยาวนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วพวกดุมหน้าอะไรพวกเนี้ยครับ
ดุมหน้าเป็นดุมคลิก
ฮะ
ดุมคลิก
ดุมคลิก
ครับ
ทำไมต้องคลิกครับ
มันตอนนั้น มันอยู่ของเก่าด้วยก็เลยเห็นว่าใช้ได้ก็เลยมา
เดี๋ยวนะคือคลิกนี้มันซ้ายใช่ไหมดิดซ้ายไหมเอานี้เอามาพลิกเลยเอามาพลิกเนาะโอ้เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ <laughs> อ๋อโอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จานนะครับ
ใช่มันซ้าย พลิกเอามาย้ายขวา ได้ได้ได้ครับ จานเป็นนานทั่วไปครับซื้อมาประมาณ300
ครับ
250
300 250ประมาณนั้นนะครับผมพวกทับทิมอะไรนี้ก็ยังเดิมไหม
ครับ
เดิมนะ
ทับทิมเดิมครับ
โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ข้างหลังดีกว่าคิวด้านหลังนี้ทำอะไรบ้างครับ เดี๋ยวคิวนั่งตรงนี้เลยครับครับด้านหลังคิวมีอะไรบ้างฝั่งนี้ได้ทำอะไรใหม่บ้างครับ
ด้านหลัง ครับ เปลี่ยน เกียบนี้ของ
อาร์ม
ดำอาร์ม
ครับของเป็นอะไร
ดำ
ดำของเตยใช่ไหมครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ของไทยครับ 1,400ครับ
1,400ไอ้นี่มันเป็นตรงรุ่นเลยไหมครับหรือว่าต้องแปลง
ไม่แปลงอะไรครับเป็นของเว็บร้อยเหรอเอามาใส่ครับใส่ตรงครับครับ
อ๋อเรียบร้อยก็คือใส่ลงเลย 1,400นะครับผมโอเคมีอะไรครับคิว
แล้วก็มีน็อต
น็อ
เคล้ง
ตแข็ง
ครับ
นะครับผมก็คือเก็บน็อตแข็งเลย
ครับของนาคม
เอ๊ะ ผมว่าเครื่องมันแปลกๆนะ <laughs> เครื่องมันแปลกๆไหมคิดว่า
เครื่อง เครื่อง แบกนิดนึง
แปลกนิดนึงแปลกนิดนึงนะ
นิดนึง เครื่อง แบกนิดนึง
มันไม่ใช่เครื่องร้อยแล้วแหละอันเนี้ย
มันเป็น
<laughs> ที่บอกว่าเป็นรถเก็บใหม่รถมรดก
ใช่ครับมอ
เครื่องเดิมนี้ไม่จิตจัด
เครื่องเดิม เครื่องเดิมไปแล้วไปเกิดแล้ว
ไป <laughs> หมายความว่าอะไร
ขาดแล้ว พังคามือครับ
คามือเลยครับ
ใช่
แล้ว
แล้วก็
วาง
วางเครื่อง125
อันนี้คือคิวไปวางมาที่ไหนครับเครื่อง125
วางกับเพื่อนครับเพื่อนวางให้
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเพื่อนคิดไหมค่าวางอะไรแบบเนี้ย
ไม่ครับ
อ๋อคือไม่คิดเลยใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนั้นพอวางแล้วเดิมเลยไหมหรือว่าทำเลย
ครับไม่ ตอนนั้นยังลูกมันมา59อยู่
มา59แล้ว
ใช่ ครับ
เป็นไงพอมือไหม59
มันก็แป๊บนึงได้มาเดือน2 เดือน
พัง
ก็ไม่ฟังก็เปลี่ยนใหม่
เป็นไงเลย
มันเบื่อแล้วมันสเต็ป
ไม่ทันใจ
ใช่ใช่
<laughs> โอเคนะผมก็คัดมีคัดมือด้วยเนาะ
ครับคัดมือครับ
นะครับผมนี่เป็นสเต็ป
สเต็ป66ชัก5ครับ
66ชัก5 อยู่ในรถเบาด้วย
ครับ รถเบา
เป็นไงครับลอยไหม
ก็นิดนึงขี่สนุก
ขี่สนุก
เอาเสียงเอาเสียง
เอาเสียง <laughs> แล้วจบที่ไหนครับเอาอันนี้ทั้งเครื่องไหมหรือว่าทั้งหมดเลยทั้งคันเลย
จบที่ ตั้งคันเลยครับ
ครับจบที่
ครับ จบที่PM ครับ
เอ็ม
ครับ
นะครับPM นะ
ครับ
โอเคนะผมประมาณนี้เนาะก็เก็บน็อตหน้าคมหมดเลย
ครับ ครับแล้วก็หมดเลยครับ
นะครับประมาณนี้แล้วก็พวกเรื่องท่อครับคิว
ท่อร้านเพียกครับ
PX นะครับอันนี้เป็นท่อแท้เนาะ
ท่อเดิมท่อแท้ครับ
ท่อเดิมเลย
ครับท่อแท้
โอ้นี่มันใหญ่มากเลยนะผมว่าถ้าทำสเต็ปแบบเนี้ยคอมันใหญ่มาก
ครับ
นะ เอาอยู่ไหมผมถามจริง
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แน่นอน
น่าจะโดดเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมโอเค
ทำความเร็วไม่ได้หรอกมัน
มันสะบัดใช่ไหมมันเบาด้วย
เบาด้วยโครงมันเบา body เบา
ก็เลยเอาเป็นว่าเน้นขี่ยังไง
ขี่ ครับขี่สนุกสนุกนิดนึง
ขี่สนุกสนุกเนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็โช้ค
โช้คเป็นโอลินนานทั่วไป
นะครับคิว โอลินครับ
1,400ครับ
1,400เนาะ
ครับ
ก็ต้องเจาะไหมต้องเจาะไหม
เจาะเจาะเจาะครับ
นิดหน่อยเนาะ
ครับครับ
โอเคครับประมาณนี้ชุดหลังก็ตรงนี้ยังเดิมไหม
เดิมเดิมครับ
ดุมหลังครับ
หนุ่มหลังเป็นของเดิม
ยังเป็นของเดิมนะ
ครับทำสีเอา
ทำสีเอานะครับชุดเบรกอะไรนี้ก็ยังเดิมก่อน
ครับ
นะครับ
แล้วก็ใส่ก้าน
ยึดดำเนาะ
ครับ
ยึดดำสีน้ำเงินอันหนึ่ง
ครับ แล้วก็เป็นเลด
นะครับ เลด โอเคอ๋อสายเบรกเลด
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเคประมาณนี้ฝั่งนี้แหละครับ คิวฝั่งนี้ทำอะไรบ้างครับ
นี่เป็น ฝั่งนี้ก็สเตอร์
ครับนี่คิวทดยังไงคิวบอกว่าเอาขี่สนุกสนุก
ขี่เล่นสนุกในเมืองครับขี่ทางไกลมันขี่ลำบากก็เลยขี่แบบ
ครับ
ในเมืองดีกว่ามันเอา
ทดเป็นเท่าไหร่อะครับ
เป็น15 15 30ครับ
โอ้ ผมว่ามันลงได้เยอะมากเลยนะ
ได้เยอะได้เยอะแน่นอนเมื่อ
นี่คือถ้าเอาไปดันโลนี่คือผมว่าน่าจะไม่ได้นะมัน
ก่อนเคยใส่14 26
เป็นไงครับเป็นไงตอนนี้
เมื่อก่อน มันก็ล่องได้เยอะ
ก็ลองได้เยอะ
ครับ มันก็เลยเล่นระยะทางสั้นก็เลยเอา15 30
ก็คือพอได้ขี่แล้วเนาะโซ่เตอร์15
ใช่ครับ
30เนาะ
ครับผม
นะครับผมก็ประมาณนี้นะก็เป็นเลทเลยเนาะ
ครับ
แววเลยนะเป็น420เนาะ
ครับ420ครับ
ครับผมไอสเตย์อะไรนี้ก็ยังเดิม
เดิมเดิม
แล้วก็เก็บน็อตพวกน็อตนะคมเนาะเกือบทั้งคันเลยเนาะ
ครับนาคมครับ เกือบตั้งคันแต่
เหลือไม่กี่ตัวเนาะ
ไม่กี่จุด
ไม่กี่จุดเนาะ โอเคครับผม
แล้วก็ สแตน
ครับสเตนต่ำมากเลยตัวนี้
เลสครับสแตนเลส
สแตนเลสอีกเท่าไหร่ครับคิวตัวนี้
ตัวนี้308ว่า208จำไม่ได้แล้วครับ
308 208
ครับผม
นะประมาณนี้แล้วก็พวกคันเกียร์ก็
ใช่
เป็นของ 125เนาะ
เทนี่เบิร์กของเท
เปิดของแท้เลยเท่าไหร่ได้ครับของแท้เนี่ย
ใช่ ผมซื้อมาประมาณ 300ได้300
300เนาะ
ครับประมาณนั้นไม่เกินนั้น
โอเค นะอันนี้ก็ไม่ชนเนาะไม่ชนเนาะ
ไม่ครับไม่เกิน
นี่สตาร์ทเท้าสตาร์ทมือครับ
สตาร์ทเท้าครับ
เท้านะครับแล้วก็คาบูมาอยู่ฝั่งนี้เลยเนาะ
ครับ คาบูเอ็นโปรครับ
โอ้นะครับ พี่เอ็มคือให้มันอยู่ซ้ายเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับประมาณนี้นี่ชุดหัวแววมากเลยพวกฝาไอดีอะไรเนี่ย <laughs> เก็บน็อตหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ที่มันชนนี่ไม่ได้เป็นว่าชักยาวใช่ไหม เครื่องหรือว่าเครื่อง
ไม่
อยู่ที่เครื่องมัน
แค่ครับ
ใช่ไหมครับ
ประเก็นแค่2 มิล
2-3 มิลเองนิดเดียวเองเนาะ
ครับ ครับมิลเดียว
นี้ถ้านึกว่าชนนะ
ใช่เบิกใหม่ไม่อยากออกด้วยมันดูเดิมๆมันสวยดีผมว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับก็เฉียวๆเนาะ
ครับ
โอเคประมาณนี้อันนี้สตาร์ทได้ไหมครับคิว
สตาร์ทได้ครับ
สักนิดนะอันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านก็ด้วย สักนิดสักนิดนะ โอ้ แบบนี้เลย ผมขอสัก2 ทีได้ไหม โอเคปิดกุญแจเลยครับคิวปิดกุญแจเลย โอ้เสียง
ครับ
ฟ้าลั่นเลยนะคิวนะ
<laughs> ผ่ามุกผ่าตะแกรง
โอ้ ของพี่เอ็กนี่ดังคือมันจะเดินเบามันจะนุ่มๆนะแต่พอเปิดคันเร่งนี่รู้เรื่องเลย
แน่นอนครับ ใช่ใช่ หายเลย <laughs> หายแน่นอน
<laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับดรีม100เครื่อง 125 66ชัก
ครับ 100 ครับ อ่า
5นะครับผมประมาณนี้ก็ คิวเล่น Facebook ไหมครับ
เล่นครับ
พูดมาเลยครับ
THAGOON แล้วก็
โอเค
WATCHANAPRAPAN ครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นในที่หน้าจอนะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณคิวมากนะสำหรับ
ครับผมมาครับ
วันนี้นะก็เป็นแนวทางการแต่งรถ
ได้ครับ
มรดกเนาะ
ใช่รถบู
รถปู่นะ <laughs> โอเคขอบคุณคิวมากเราไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผมครับ ครับผมครับ